ขนมผกากรองนะคะ สวยงามทำง่ายรสชาติละมุนนะคะ ไส้ถั่วเหลืองนะคะ เรามาเริ่มทำจากไส้กันเลยจ้ะ ใช้ถั่วเขียวกระเทาะเปลือกนะคะ 1 ขีดเอาไปล้างทำความสะอาดหลายๆน้ำแช่ค้างคืนไว้ตอนเช้าเราก็มาล้างอีกรอบนึงนะคะ เราจะใช้ต้มเลยนะคะ เพื่อต้องการความเร่งด่วน พอเม็ดเข้าบานแบบนี้เราลองเช็คถ้าเขาสุกแล้วเราเอาไปกรองให้สะเด็ดน้ำนะคะ เอาไปล้างผ่านน้ำเย็น แล้วเอามาปั่นกันเลยค่ะ เพื่อความรวดเร็ว และเราจะใช้กะทินะคะ 2 ขีดหรือ 200 กรัมนะคะ เขาจะได้ปั่นง่ายๆ พอปั่นเสร็จปุ๊บ เราจะเอามาเทใส่กระทะเพื่อที่จะเอาไปกวนกันเลยค่ะ และทีนี้เราจะปรุงรสกันด้วยนะคะ น้ำตาลทราย 1 ขีดนะคะ เกลือ 1 ช้อนชานะคะ เอาไปตั้งไฟกลางค่อนอ่อนคนตลอดเวลาห้ามละมือไปไหนนะ คนจนกระทั่งแบบว่า พอเขาเดือดปุดๆแบบนี้นะคะ เราจะหรี่เป็นไฟอ่อนนะคะ เดี๋ยวเขาจะไหม้ซะก่อนคนจนแบบเขาล่อนออกจากกระทะแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะปิดเตาพักไว้ให้เขาเย็นเลยนะคะ แล้วก็มาปั้นเป็นก้อน ก้อนใหญ่ก้อนเล็กตามใจชอบเลยค่ะ กุ้งจะทำเป็นเส้นๆแล้วก็ตัดอย่างนี้นะคะ เขาจะได้รวดเร็วนะคะ ก้อนก็จะเท่าๆกัน ทีนี้จะเอาอบควันเทียนสัก 10-15 นาทีนะคะ ถ้าใครไม่ชอบอบควันเทียนก็ไม่ต้องอบก็ได้นะจ๊ะตัวเอง ทีนี้เรามาทำส่วนของแป้งค่ะ ใช้แป้งเค้กตาพัดโบก 2 ขีดนะคะ ล่อนใส่กระทะเลยนะ เพื่อที่จะเอาไปกวน แล้วเราจะปรุงรสด้วยค่ะ น้ำตาลทราย 50 กรัม คนตะล่อมตะล่อมให้เข้ากัน และเราจะใช้กะทินะคะ 280 กรัม ค่อยๆใส่ ค่อยๆคนกันไปจนหมดผงแป้งเลยนะคะ แล้วเราก็พอหมดผงแป้งเสร็จปุ๊บจะเอาไปตั้งไฟกลางค่อนอ่อนค่ะ คนตลอดเวลาห้ามละมือไปไหนนะตัวเองนะ และทีนี้พอแป้งเขาเริ่มเป็นก้อนแบบนี้นะคะ เราจะเร่งมือนะคะ แป้งของเราจะได้เนื้อเนียนๆนะคะ เร่งมือเพื่อให้ทันแป้งตัวเอง แล้วเราจะหรี่เป็นไฟอ่อนเลยนะ เดี๋ยวแป้งมันจะไหม้อะค่ะ พอเขาได้แบบนี้ พอเขาล่อนออกจากขอบกระทะแบบนี้นะคะ กุ้งจะนวดต่อกวนต่ออีกประมาณสัก 3 นาทีเนาะ เพื่อต้องการให้แป้งเขาแบบให้ชัวร์ว่าเขาสุกชัวร์อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้พอแป้งเนื้อเนียนและสุกดีแล้วใช่ปะคะ เราก็จะเอาแบ่งมาผสมสี เพื่อนๆจะผสมกี่สีก็แบ่งไปตามส่วนเลยนะ ผสม4สีก็แบ่งเป็น4ส่วน แต่วันนี้กุ้งจะแบ่งเป็น3สีนะคะ คือสีขาว สีชมพู แล้วก็สีเหลืองนะคะ ก็เอาสีมาหยดแล้วก็นวดๆให้เขาเข้ากันเนียนๆแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยทำตามนี้เลยค่ะเพื่อน ทีนี้เวลาเราจะปั้น พอเราผสมสีเสร็จแล้วเราจะปั้นไส้นะคะ เราก็เอาสีขาวทำตามภาพเลยนะตัวเอง สีขาวผสมกับสีอื่นๆ แล้วแต่จะทำเลยนะคะ ตามชอบเลย จะเอาสีไหนไว้ข้างนอกไว้ข้างในก็ตามชอบเลยนะคะ เราก็ปั้นไส้แล้วค่ะ ตามภาพเลยนะคะ พอปั้นเสร็จปุ๊บเราก็จะปิดก้นเขาให้สนิทและคลึงให้เขากลมๆนิดนึง แล้วเราจะเอาใส่ถ้วยพลาสติกแบบนี้ค่ะ เนี่ย แล้วทีนี้เรามาจับจีบกันเลย เราจะใช้แหนบจับจีบขนมช่อม่วงอ่ะตัวเอง เราจะจีบข้างบนเป็นสามเหลี่ยมก่อนนะคะ มันจะได้ง่ายๆค่ะ แล้วชั้นที่2ก็จะทำแบบสับหว่างกันไปเลยนะคะ สับหว่างสลับกันไปสลับกันมาจนถึงขอบขนมเลยตัวเอง เอาขอบขนมว่านะคะ จะได้กี่ชั้นก็ตามใจชอบเลย ดอกแรกอาจจะดูทุลักทุเลหน่อยนะคะ แต่พอดอกที่2ที่3ที่4เนี่ยเร็วขึ้นแล้วค่ะ คล่องขึ้นแล้วนะคะ ขอบอกเลยว่าสวยงามนะคะ ทำไปแล้วรู้สึกว่าเพลิน รู้สึกว่าแบบ เอ้ยสวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยตัวเอง รสชาติของเขานะตัวเองละมุนมากๆ แป้งเขาหอมนะคะ นุ่ม แบบว่าหอมละมุน มันนุ่มอ่ะ อร่อยอ่ะตัวเองอร่อย ไส้เขาหอมอบควันเทียนนะคะ ลองทำกันดูนะคะเพื่อนๆไม่ยากเลย ไม่ยากเลยนะคะ ทำแล้วจะเกิดความเพลิดเพลิน เพราะว่าเขาสวยงามอ่ะ ก็เนาะขนาดเราทำไม่เป็นเรายังออกมาสวยขนาดนี้เลยตัวเอง เนี่ยเห็นป่ะ กุ้งจะปั้นไปจนหมดก่อนแล้วค่อยมาจับจีบทีหลังนะคะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ ลองทำกันดูนะจ๊ะเพื่อนๆทำง่ายอ่ะ แต่มันอาจจะหลายขั้นตอนนิดนึงนะคะ ทำแล้วเพลินมากตัวเอง อร่อยด้วย อร่อย สวยงามนะคะ เอาไปแบ่งให้น้องๆกิน เขาบอกว่าสวยไม่อยากจะกินเลยกลัวแบบเสียดายอะไรอย่างเงี้ย ตัวเองลองทำกันดูนะคะ เนี่ย เอาขอบถ้วยว่าเลยนะคะ จะได้กี่ชั้นก็ตามนั้นเลยตัวเองนะ ทำไปเรื่อยๆเพลินมาก สวยมากชอบอะค่ะ มีสมาธิด้วยนะตัวเองนะ ลองทำกันดูด้วยค่ะ สวยงาม มันลงตัวมันอร่อยลงตัวค่ะ เพื่อนดูไส้ข้างในนะ แน่นๆ เต็มๆ แน่นๆ นี่ ลองทำกันดูด้วยค่ะ